อืม
งั้นผีทำไมต้องเป็นโบครับผีอนงค์เนี่ย
มันต้องเป็นคนน่ารักมากวันนั้นถ่ายคิวแรกๆเลยมั้งไอ้แห่เนี่ยพอแห่ปุ๊บก็รู้สึกว่าคนนี้ใช่อนงค์แน่นอน น่ารักจนไม่อยากคัด
อืม
ถ้าผีที่สวยที่สุดเราให้ใหม่ดาวิกา
อ๋
อืม
คนนั้นเลย แต่ถ้าเป็นผีน่ารักอะ
อ
โบเมลดา
อืม สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Conversation กันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับผมที่เป็น อี พี พิเศษอีกครั้งนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยู่กับนางเอกครับเป็นผีที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็อยู่กับผู้กำกับที่กำลังขึ้นชื่อว่าเป็นผู้กำกับร้อยล้านอีกแล้วนะครับผู้กำกับและนักแสดงภาพยนตร์เรื่องอนงค์ผมกระตุกกระตักไปหมดเลยครับตอนนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมแนะนำตัวเลยดีกว่าผมอยู่กับใครบ้างสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะโบเมลดารับบทอนงค์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมเอสคมกฤษรับบท
เป็นผู้กำกับ
โจครับ
ไม่ใช่ครับนั่นพระเอกครับ
เป็นผู้กำกับครับเป็นผู้กำกับ
อ่านะครับก็อยู่กับทั้งสองคนด้วยนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาคุยกันในวันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้รายได้พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ผลงานในรอบ สิบเจ็ด ปีของ พี เอส ครับผมเห็นคำโปรโมทคำนี้แล้วก็เพิ่งมาย้อนดูอีกทีว่ามัน
ครับ
สิบเจ็ด ปีแล้ว
อืม
ใช่
ระหว่างทางที่เกิดขึ้น สิบเจ็ด ปีทำไมพี่ถึงไม่ตัดสินใจกำกับภาพยนตร์ใหญ่เลย
ไม่ได้ มันเป็นความชุลมุนครับคือ
อืม อืม
อืม
ทำบทไปหลายๆเรื่องเรื่องนี้ทำไปสักพักหนึ่งก็ไม่ชอบแล้วเรื่องนี้ได้รับคอมเมนต์มาไปแก้แก้อ่ะมีงานโฆษณาเข้ามา
อืม อืม อืม
อืม
ครับ
สักพักหนึ่งมีซีรีส์เข้ามามีแบบละครเข้ามาก็คือเราอยากทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะเออคือทำหนังแบบสี่เรื่องต่อกันนะฮะแล้ว
อืม ครับ
อือฮึ
อยากไปเจอสังคมใหม่ๆบ้างไปเจอคนอื่นๆบ้างมันไม่ลงตัวกันสักที
อืม
แล้วสุดท้ายพอเปิดคาเมล่าเปิดจังก้าสตูดิโอขึ้นมา
อืม ครับ อืม
ก็ได้ทุนมาทำหนังก็
ครับ
มันอยู่ดีมันก็ได้ทำขึ้นมาเป็นเป็นจังหวะ
อืม
ก็เลยได้ทำ
อืมซึ่ง สิบเจ็ด ปีถ้าพูดง่ายๆคือผมยังอยู่มัธยมอยู่แล้วก็โตขึ้นมากว่าเลยได้ดูหนังที่อีกเรื่องนี้
อืม สิบเจ็ดปีพี่บอยเท่าไหร่
ตอนนี้โบสิบอ่ะสิบขวบ
สิบขวบ
ครับ นะครับอ่ะทีนี้พอพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความเป็นคอเมดี้บวกความความหลอนความเป็นผีอย่างเงี้ยต้องมา
<laughs> ครับ ครับ
พี่ไม่
รับบทเป็นผีอะเป็นไงบ้างเราอะต้องมารับบทเป็นผีเป็นไงบ้างอืม
ดีค่ะดีเป็นเป็นผีที่น่ารักก็เลยตัดสินใจรับค่ะ
อืมอืม
ถ้าเป็นผีน่ากลัวก็คือโบเป็นคนกลัวผีอ่ะ
อืม อืมอืม
พอพอรู้ว่าเรื่องนี้เป็นผีที่ไม่ได้แบบว่าอยากจะหักคอคนฆ่าคนหรืออาฆาตใครอะไรเงี้ยก็เลยเออเป็นผีอีกตัวนึงที่น่าสนใจ
อืมอืม อืมแล้ว
อืม
character ของอนงค์กับโบมันต่างกันเยอะไหมจริงๆแล้วอะ
ถ้าจริงๆแล้วลึกๆเป็นคนเหมือนอนงค์
อืม
ลึกๆแล้วอะค่ะ แต่ว่า character ที่สร้างขึ้นมาในวงการบันเทิงก็เลยเป็นเป็นแบบนี้
อ๋อ
เพราะว่าอยากให้การทำงานมันง่ายขึ้น เราจะมาแบบเรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวคนก็จะเกรงใจคุณโมคะอย่างนั้น เอาพัดลมไหมคะนั่นนั่นมันก็จะทำงานยากก็เลยเออเป็นแบบที่ทุกคนอยู่ด้วยแล้วสบายใจดีกว่า
อืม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  อ๋อซึ่งจริงก็มีความคล้ายกันพูดช้าๆอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ใช่ ใช่ จริงๆพูดช้าไหมเออแต่ก่อนอะพูดช้า
อืม
เดี๋ยวนี้เหมือนเขามีเวลาให้เราน้อยไง
อืม
อย่างวันเนี้ย
อืมเราก็เลยพูดกันเร็วๆอ่า
ใช่ก็ต้องมันแรปนิดนึงค่ะ
ครับ อ่าแล้วคิดว่าตัวเองเป็นผีที่สวยที่สุดในประเทศไทยมันมีภาพยนตร์มาไหม
ไม่ไม่
อืม
ถ้าผีที่สวยที่สุดเราให้ใหม่ดาวิกา
อืม
อ๋อ
คนนั้นเลย แต่ถ้าเป็นผีน่ารักอะ
อ อืม
โบเมลดา
อืมอันดับหนึ่ง
ในใจของทุกคน
อืมอืม
จะใช่ไหมไม่รู้แต่เราพูดไปก่อน
อ่านะครับนะครับอ่ะทีนี้พอพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความเป็นคอเมดี้บวก
อืม
ครับ
ความความหลอนความเป็นผีอย่างเงี้ย
ครับ
ความยากของการเล่าเรื่องมันยากประมาณไหนครับถึงจะเกลี่ยเรื่องออกมาเป็นเรื่องนี้ได้อนงค์ได้
โห
คือตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆ part ผีก็เหมือนดูเหมือนจะจริงจังนะดูเหมือน
อืม
อืม
จะแบบเอ้ยเราทำให้คนกลัวทำกลัวให้เขากลัวไหมแล้วก็มีเรื่องความรักระหว่างคนกับผีมีมุกตลกอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
พอเขียนเขียนไปเรื่อยๆอ่ะด้วยความเป็นเป็นผมกับทีมเขียนบทด้วยมั้งไอ้ความน่ากลัวมันค่อยๆลดลงลดลงจนสุดท้ายอ่ะมันเป็นแค่หนัง
อืม อ่า
romantic comedy ที่มีผีอ่ะ
อืม
ใช่
มันไม่ใช่หนังผีอีกต่อไปแล้วอ่ะยิ่งแบบมีนักแสดงมีโบมาเล่นมี
อืม
แจ็คมีฝนมาเล่นอ่ะไอ้ผีพวกเนี้ยมันไม่น่ากลัวเลยมันกลายเป็นว่าเป็นผีที่สามารถคุยกับเราได้
อืม ครับ
อืม
อืม
เป็นเพื่อนกันได้อะไรมากกว่า
ครับ อืม
มากกว่าที่เป็นหนังผีที่มาหลอกให้เรากลัว
ครับงั้นผีทำไมต้องเป็นโบครับผีอนงค์เนี่ย
อืม มันต้องเป็นคนน่ารักมาก
ซึ่งเขาน่ารักมากไหม
ใช่น่ารักมาก
อืม
<laughs> เนี่ยเริ่มไม่น่ารักแล้วตอนนี้
ครับ
คือจริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักจริงๆคือเราเห็นเขาสัมภาษณ์เห็นเขาแบบในรายการต่างๆเงี้ย
เออ อืม
แล้วเขาคุยกับคนอ่ะเขาเขาเป็นมิตรอ่ะ
อืม
เป็นมิตรกับคน
อาชีพ
แต่ไม่รู้ในใจคิดยังไงเหมือนกันนะแต่การแสดงออกเป็นอย่างนั้น
ครับ
อ่า
อืม
การแสดงออกเป็นมิตรแล้วก็แล้วก็พยายามที่ทำให้คนอ่ะ happy กับ
อืมอืม
ครับ
กับการที่อยู่กับเขาอ่ะเออเขา
อืม
อืม
เป็นคนธรรมชาติเป็นคนแบบนั้นทั้งที่ผมไม่เคยเห็นการแสดงเขาเลยนะตอนที่เรียกมาคุยก็ยังได้ดูนิดหน่อยเองจนจนคุยกันแล้วแล้วก็ตกลงรับเขารับเล่นแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ผมถึงกลับไปดูว่าอ๋อเขาเคยเล่นนี่หว่า
อืม
เคยเล่นละครเรื่องนี้เอ้ยเรื่องนี้ก็สวยเรื่องนี้ก็เล่นเป็นโอ้มีแอคชั่นมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะพอมาเล่นแล้วก็เห็นเขาเล่นก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักจริงๆแล้วโดยเฉพาะไอ้ช็อตแห่เนี่ยพอแห่ปุ๊บอ่ะวันนั้นถ่ายคิวแรกๆเลยมั้งไอ้แห่เนี่ยพอแห่ปุ๊บก็รู้สึกว่าคนนี้ใช่อนงค์แน่นอน
อ๋อ ครับ อืม อืม
แฮ่น่ากลัวไหมจ๊ะเออ
มันคือการแห่ที่ทำให้โลกหยุดหมุนอะไรเงี้ยเลยป่ะความรู้สึกพี่แต่หน้าหน้ากล้องตอนนั้น
ใช่ผม
อืม
ผมผมชะงักไปนานมากกว่าจะคัดอะชะงักไปนานเอ้ยคือตามภาษาผู้กำกับอะครับก็เวลามีฟุตอะไรดีๆอะเราจะเราจะแบบปล่อยให้มันไปเรื่อยๆ
อืมอืม อืม
อยากเก็บ
ครับ
อยากเก็บไว้เผื่อว่าเอาไป
ไว้
อืม
ตัดใช้นู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอมันน่ารักมากก็เลยไม่คัดก็เลย
อืม
พอคัดก็บอกคัดแล้วก็แบบน่ารักจนไม่อยากคัดพูดไปในวอล
อ่
ใช่
ให้กำลังใจ
า
พี่อีทผู้ช่วยก็เลยว่าไอ้พุงกับหน้าหม้อ
เออ
อ่าครับ
อืมเป็นงั้นไป
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสนใจพอไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วคือเคมีระหว่างโบกับจีครับผมอยากรู้ว่าการเอาเคมีนี้มารวมกันนะฮะตอนนั้นทำไมถึงเลือกเป็นคู่นี้ครับ
อืม คือเวลาเราทำบทอะทำไปเรื่อยๆครับเราจะพยายามหาคนมาแทนเพราะว่ามันจะง่ายขึ้นเวลาทำบท
ครับ
แล้วผมก็รู้จักจีมาก่อนแล้วก็เออเราเอาลองจีมาแทนแล้วระหว่างอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือในการทำบทอะ
อืม อืม
ในหัวเราก็มีจีอยู่ตลอดแล้วก็พอเขียนเสร็จปุ๊บก็เรียกจีมาแคส
อืม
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 แล้วเขาเป็นคนน่ารักอ่ะเขาเป็นคนแบบสุภาพน่ารักเล่นก็ดีแล้วก็แบบปรับเปลี่ยนการแสดงได้
ครับ
อย่างที่เราอยากจะได้ แล้วเขาเป็นคนรักการแสดงมากเป็นคนเนิร์ดการแสดงอ่ะ
อืม ครับ
อืมอืม
หมายความว่าเล่นแบบนี้ได้ไหมพี่หรือผมจะเติมนี่เข้าไปหรือผมดีไซน์นู่นนี่มาแล้วเรารู้สึกว่าคนที่รักงานอ่ะเรานับถือเขาแล้วเราอยากร่วมงานกับเขาแล้วเขาก็เหมาะสมกับบททุกประการอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม อืม
ก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันแบบให้มันเข้ากับโบโบเนี่ยก็เลือกอีกทีหนึ่งพอเขามาเจอกันเนี่ยก็เราก็ปรับแต่ว่าเขาเจอกันแล้วเขาก็เขาเป็นคนง่ายๆทั้งคู่อ่ะมันก็ไม่ยากเลยที่จะที่ที่จะมาปรับจูนให้เข้ากัน
อืม ครับ อืม งั้นกับจีบ้างเป็นไงครับ โบร่วมงานกับจีเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ก็พี่จีก็อย่างที่พีเอสบอกแหละเขาเป็นคนน่ารักเป็นคน nice พูดจงพูดจาก็จะน่ารักใครๆก็จะแบบระวังหลงอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
คือผู้จัดการพี่จีก็จะบอกโบระวังหลงนะอะไรเงี้ยระวังนะแล้วก็แบบว่าโอ๊ยไม่หลงหรอกเอ้าหลง
อื ม อ้าว
เพราะว่าด้วย character ในเรื่องด้วยค่ะโจเป็นคนที่แบบทำให้ตัวละครหรือว่าคนดูเนี่ยหลงรักได้โดยง่าย
เออๆอืม
อืม
โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยว่าแบบ
อืม
ทำไมฉันต้องรักเขาวะคือแค่เห็นว่าเนี่ยเขาคือเขาแค่เป็นจีเล่นเป็นโจเนี่ยก็คือหลงรักแล้ว
อืม อืม
อืมคนเลยแบบเอ็นดูกันทุกคนเลยเยอะมากตอนนี้
ใช่
ครับ
happy มาก
หลงรักซิกแพคไง
อืม
ไม่สิตัดเรื่องซิกแพคไปนิสัยก็น่ารักก็คอย
อ๋อ อืม
support น้องคอยแบบหยอกล้อคนในกองคนนี้เป็นยังไงคอยเป็นยังไงคอยแบบเล่นกันตลอดเนี่ย
ครับ
อืม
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 อยากรู้ว่าตอนฉากซิกแพคเนี่ยในความรู้สึกของอนงค์อ่ะจริงๆไอ้คือน้ำลายเอื้อกๆเนี่ยมันมันคือหนึ่งใน character ของอนงค์ด้วยไหม
จริงๆอนงเป็นผู้หญิงโบราณที่มีหัวค่อนข้างทันสมัยค่ะเป็นคนที่มีการแสดงออกเรื่องทางอารมณ์ความรู้สึกอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนแต่ก็ยังอยู่ใน
อ่า อืม
โหมดของสาว ยุครหกอะไรเงี้ยแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อ่าครับ
แต่เขาอยู่มานานอะเนาะแบบเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วอะเขาก็ต้องเห็นอะไรมาบ้างหลายๆอย่างแต่พอเขาเห็นแบบหนุ่มหล่อขาวจั๊วขนาดนั้นเขาต้องมีแบบหวั่นไหวบ้าง
อืม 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 อืม
ผมว่าเป็นเรื่อง ควบคุมร่างกายไม่ได้แล้วเออ
ใช่แบบ
อ่าเหมือนแบบไม่เห็นนานอะไรอย่างงี้
มันเป็นไปเอง
น้ำลาย
ใช่ไหมอ่า
reaction
กลืนลงไปอะไรเงี้ย
อืมชอบผมชอบฉากนั้นมากครับ
หมายถึงชอบโบเหรอคะ
ชอบดูซิกแพคครับแค่นะครับ
อ๋อ
อยากตายเหรอวะ อ้าวพูดงี้ก็สวยเด้อย่าแซมแลมเยอะเดี๋ยวสมอสเด็กหรอก
อีกฉากหนึ่งที่ผมชอบคือฉากสุดพิเศษของไทม์ไทยผมอยากรู้ไอเดียครับการทำฉากนั้นฉากโรแมนติก love scene แบบนั้นที่มีทั้งโบและมีทั้งไทม์ไทยสลับกันเงี้ย
อ่า
ไอเดียเกิดจากอะไรพี่
จริงๆมันอยู่ในบทร่างแรกๆนะครับคือเหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้
อืม
เรา โฟกัสที่ตัวโจกับตัวอนงค์ความสัมพันธ์เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
โจทำดีให้อนงค์อนงค์เริ่มชอบโจ
อืม
อืม
แล้วก็บอกว่าฉันรักเธอนะ
อืม
พอเขารักกันปุ๊บเนี่ยมันจะมีซีนที่ที่จะทำให้โจรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ผีตัวนี้ไม่ได้เอาเขาไปอยู่ด้วยเขารักจริงๆได้รับการพิสูจน์แล้วว่าว่าว่าผีเนี่ยรักจริงๆไม่ได้คิดร้ายต่อเขา
อืมอืม ครับ
อืม
เขาก็เลยอยากตอบแทนอยากให้ความสัมพันธ์เหมือนกับว่าเรามีแฟนแล้วอยากพาแฟนไปเที่ยว
อืม อืม อ่าครับ
อืม
เออ
อืมอืม
ก็เลยจะไปเที่ยวเอ้าไปเที่ยวยังไงในในหนังเราได้วางไว้ว่าการที่ผีจะ
ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านอืม
ออกจากบ้านไปได้เนี่ยไปไหนมาไหนได้เนี่ยมันต้องทำแบบไหนมันก็เป็นตามบท
ครับ
แล้วเขาก็มีความสุขกันแต่ว่า
ครับ
direction ของการกำกับมันมัน
อืม
มันคือการที่ทำให้ให้ให้โจรู้สึกว่าอนงอ่ะไปเที่ยวกับเขา
อืม
ค่ะ
อา ครับ
แต่จริงๆแล้วเป็นร่างกล้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนดูเห็นน่ะ
อือ ๆ ๆ
ไม่ใช่สิ่งที่โจเห็นน่ะเราสามารถ
ครับ
control ได้
อา
เราอยากให้คนดูเห็นตรงนี้
อืม
ครับ
มาก่อนแล้วเขาเห็นในนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
อาครับ
วิธีการทำก็คือว่าโบเล่นไปเลย
อืม
ทำไทยอยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วคอยจำมันจะ
ใช่
อ๋อ
มองมันก็จะยิ้มเวลาโบยิ้มมันก็จะยิ้มตาม
อา อา ๆ ๆ
เวลาจับมือแกว่งเวลามองคือมันก๊อปเลยอ่ะ
เก็บเก็บเลย
อือ ๆ ๆ ๆ
พอโบผ่านปุ๊บอ่ะทำไทยเข้าแล้วเอาให้เหมือนเลยนะ
ใช่อันไหน
อืม
จับมงจับมือ
ที่แบบจำไม่ได้อะก็ไปเจาะอีกทีนึงว่าฉันม้วนอย่างนี้นะเดี๋ยวเธอหายใจเข้าตรงนี้หายใจออกตรงนี้
อ๋อ
<laughs>
แบบม้วนเสร็จอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
เออให้โบเป็นเป็น acting coach ให้ทำไทย
ใช่
อ๋อ ซึ่งมันเป็นฉากที่ผมเชื่อว่าผมเองได้ดูในรอบสื่อวันนั้น ทุกคนแบบฮือฮากับฉากนี้มาก แล้วมันกลายเป็น มันเป็นโมเมนต์จดจำไปเลย
อืม
ของภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะ
ใช่ ผมรู้สึกดีใจมากเลยเพราะว่า
อืม
โรงพยาบาลอะไรที่มีคนเต็มแล้วหัวเราะด้วยกันหัวเราะกันทุกคนแบบดังๆอ่ะโอ้โหผมโมเมนต์นี้สุดตีน
อืม อืม ครับ
อืม
ช่วงนี้ขอชุ่มๆหน่อยนะครับหลวงพ่อครับ เตรียมรับพรนะ ไปขอก็ได้เยอะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้มันให้ธีมมาว่าคนกับผีจะรักกันได้จริงไหม งั้นถามเลยทั้งสองคนเลยว่าคิดว่ามันรักกันได้จริงไหมในเรื่องนี้ใน part เนี่ย
มันก็รักกันได้อยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายมันก็มีคนที่รักกันในตอนที่ยังที่มีชีวิตอยู่
อืมอืม
ส่วนคนหนึ่งจากไปความรักก็ยังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อ่ะพี่เอสบ้าง
คือคือเราต้องนิยามว่าความคำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันแปลว่าอะไรแปล
ครับ
อืม
ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้มีลูกด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าถามว่าความรักเป็นไปได้ไหมความรักมันเป็นมันเป็นไปได้อยู่แล้วอ่าสมมติในเรื่องเราเราตีความว่าเป็นคนกับผีอะ
อืม
make love กันได้ไหม
อ่
อืม
อ่า make love กันได้ไหม
าครับ อืม
make love มันอยู่ที่การสัมผัสตัวหรือมันอยู่ที่แบบ
ความรู้สึก
inner ของมันอ่า
ความรู้สึกอืม
ครับ ภาพยนตร์ฮะ ตอนนี้เดินทางมาถึงยอดเกือบร้อยล้านร้อยล้านไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างครับกับการเป็นผู้กำกับร้อยล้าน
ครับ ครับ
เอาพี่เอสก่อน
รู้สึก
ถ้าถ้าถ้า
เอิดไหมเอิดไหมแบบยืดยืดไหมแบบเออแอคไหม
แอคไหมมีแอคมันเริ่มมีแอคไหมพี่
เริ่มติดแอคยังใส่แว่นดำยังซื้อยัง
เอ่อคำว่าร้อยล้านเนี่ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ที่น่าภูมิใจ
ที่ดีใช
ครั่บ
สมมุติว่าที่ลงต่างจังหวัดเขาดูร้อยกว่าบาทที่ดูสามร้อยสมมตินะ
อ่า ครับ
อยากรู้จำนวนตั๋วจำนวนคนที่มาดูอ่ะ
อ่า ว่าคนดูซื้อไปเท่าไหร่กี่คนอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ผมว่าจำนวนคนดูสำคัญสำหรับผมเพราะว่า
ไหม อืมอืม
สิ่งที่เราทำอ่ะแล้วเรามั่นใจว่าคนดูดูไปแล้วแล้วมันมีความสุขอ่ะแล้วก็มีคนบอกหลายๆคนมีความสุขอ่ะเหมือนเราอยากอวดของเล่นอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
เออเนี่ยเรามีอนงน่ารักมากเรามีโจนะเรามีเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ครับ
มาดูกันดิมาดูกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็อยากให้คนมาดูกันเยอะคือร้อยล้านสำหรับผมเนี่ยมันก็มันก็พอใจแล้วมันก็ดีใจแล้วจะมากขึ้นกว่านี้มันจำนวนคนดูที่มาดูเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม
มีผลเวลาผมเห็นก็เขาคอมเมนต์ในใน
อืม
อ่าใช่ใช่
Twitter ใน
อืม
Facebook เนี่ยเขาว่าแบบแบบมันใจฟูมากเลยแบบ
อืม อืม
มีมีความสุขมากอะไรเงี้ย
ครับ
พี่โบเล่าแชร์ประสบการณ์ที่พี่โบเพื่อน
อืม
ของของโบเพื่อนโบเขาบอกว่าจริงๆช่วงเนี้ยเขารู้สึกเขาดิ่งมันดิ่งมากเลยมันแบบมันหลายเรื่องมันถาโถมเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาดูเขาก็บอกว่าเขาซื้อมาดูเองเลยนะเขาก็บอกว่ามันเป็นเป็นหนังที่ทำให้เขาอะใจฟูมากๆเหมือนแบบรู้สึกว่าการมีชีวิตมันสำคัญอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
อืม
พอพอเราได้ได้อยู่กับการมีชีวิตแล้วคนรอบข้างมันจะรู้สึกว่าสำคัญขึ้นเยอะเลยอะไรเงี้ยมันก็ขอบคุณที่แบบมีหนังดีๆแบบนี้มาให้แล้วก็
อือๆๆ อืม
คนที่แบบว่าเป็นคู่รักกันแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะเหมือนก็แบบก็เขาเรียกห่างเหินนะคะเหมือน
ครับ
อืม
แล้วค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขามาดูด้วยกันเขาก็บอกว่ามันมันทำให้รู้สึกว่าการมีคนที่รักเราอยู่ข้างๆแบบสัมผัสได้อะ
อืม อืม
มันควรจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีกันง่ายๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบดูเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกว่าเสียดาย
อืม
อืม
เวลาเสียดายความรักอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
โอ้ย
อืม
อันนี้มันนอกเหนือจากที่ผมคิดตั้งแต่แรกมากเลยนะมันเกินไปเยอะมากเลย
ครับ เออ
ใช่
อะ
ใช่ ๆ มันมีหลายโมเมนต์เกิดขึ้นเนาะ
ใช่
อืม
ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้ดูแค่รอบเดียวเขาก็ไปดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆอย่างโบ
อืม อืม อืม
อืม
อย่างเงี้ยแอบเข้าไปดูในโรงกับพี่เล็ก
อืม
พี่เล็กเองก็ดูแล้วเหมือนกันก็ยังคงร้องไห้กับซีนที่แบบซึ้งๆเพราะเขาเหมือนแบบเตรียมใจมาเพื่อที่จะมีความสุขแต่เขาก็รู้ลึกๆอย่างที่พี่บอกว่าแบบ
อืม อืม อืมอืม
ในในแววตาลึกข้างในอะอนงมันเศร้าอะไรเงี้ยอืม
อืม อา
อืม
ครับ
คือคือเขาก็ happy กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
อืมครับ
อืม
อืม
งั้นกับความ คำว่า ร้อยล้าน ของพี่เอสไปแล้ว ของโบบ้าง
อืม
การเป็นนางเอก ร้อยล้าน มันเป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึกที่แบบเห็นยอด เฮ้ย มัน ร้อยล้าน อะ
ไม่น่าเชื่อค่ะ
เออ
ว่าว่าจะมีวันนี้อะไรเงี้ยแต่แต่
อืมๆ
หมายถึงในกองมันก็ก็แก๊ง
เราอะ ไม่ไม่หมายถึงว่าตัวโบอะหมายถึงหมายความรู้สึกตัวโบนะแบบ
เออ อืม
อืม
ไม่คิดว่าตัวเองอะจะได้มีนามสกุลต่อท้ายว่านางเอกร้อยล้าน
อา
อ๋อ
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันแต่รู้แค่ว่าหนังเรื่องเนี้ยมันดี
อืม
คือโบเป็นคนไม่ค่อยคาดหวังว่า
อืม
จะมีใครมาแบบโหดูเราเป็นสิบสี่รอบหรือว่าจะมา
อืม
อืม
ร้องไห้จะมาหัวเราะกับหนังเราเราแค่รู้สึกว่าณ moment ที่เราทำอะเราเต็มที่ไหมถ้าเต็มที่โอเค happy มีความสุขพ่วงกับให้ผ่านเรา
อืม
happy
อืมเนาะ
อืม
บางทีมันคือ เขาเรียกว่าอะไร กำไรที่มันเข้ามาในชีวิตแล้วกันเนาะถ้าพูดถึงแล้วเนาะ
ใช่ถือว่าเป็นความโชคดี
อืม
แต่มันก็มีบ้างแหละที่ในใจมันจะต้องแบบ
เอิดไหมเออเอิดไหม
อะไรอย่างเงี้ย
มีไหมในใจ?
เอิดลอยตอนนี้ลอยแบบ
อืม
มองหน้าใครก็
ครับ <chuckles> เออๆ
ไม่ถึงเลยอะไรอย่างงี้เป็นอย่างนั้น โห
ๆ ๆ
นี่สิ่งที่อยากให้อยากเห็นเธอ
ไม่ลึกๆลึกๆอะไม่ไม่คิดเลยเลยเป็นคนไม่ค่อยคาดหวังค่ะ
อืม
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 ก็เลยจะไม่ผิดหวัง
แล้วทีนี้สิ่งที่ได้เรียนรู้ครับในฝั่งทั้งผู้กำกับและนักแสดงบ้าง การทำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้อะไรแก่เราบ้างครับ?
จริงๆแล้วว่ามันคือคือผมอยู่มันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตั้งแต่อนงค์คำแรกผมเป็นคนเขียนขึ้นมา
อืม ครับ
ตั้งแต่วันแรก
อืม
ที่เริ่มเขียนบทจนกระทั่งวันนี้
อืม
ผมมีเรื่องนี้เรื่องเดียวผมไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
อืม
อืม
เป็นปีแล้วอ่ะเออสิ่งที่ได้สำหรับผมเนี่ยมันก็คือแบบไอ้ความรู้สึกดีๆที่ได้กลับมาเนี่ยแล้ววันหนึ่งอ่ะมันมันถ้าไม่ได้ผมก็ต้องจากมันไปแล้วต้องจากอนงไปเพราะผมไปทำเรื่องอื่นต่อไอ้ไอ้ความรู้สึกดีเหล่านี้แม่งเป็นกำไรแม่งได้ป่าว
ครับ อืม อืม ได้
ความ
ไม่
ครับผมได้
รู้สึก
เป็นไร
ครับผม
ความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นแบบกำไรชีวิตอ่ะ
เออ
คือเราเริ่มมันมาเองจากคนคนเดียวนั่งอยู่ในห้องเล็กๆอ่ะแล้วก็มีคนอีกเป็นเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านมารักสิ่งที่เรารักอ่ะ
อือๆๆ ครับ
มัน มันมันมากเกินกว่าที่คิดไปเยอะมาก
อืม
มันมันมันสิ่งที่ได้สิ่งที่ได้ก็คือเนี่ยความรู้สึกอย่างนี้แหละแล้วก็
อืม
มันก็เป็นความทรงจำในปีนี้แล้วก็จะไม่ลืมอนาคตต่อไปอีก
ครับ
ยี่สิบ สามสิบปีมันก็ไม่ลืมหรอกเพราะมันดีมากๆ
ครับ อ่ะโบบ้าง ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้อะไรเราบ้างครับ
ทำให้รู้ว่าก่อนจะถ่ายทำเราควรบวงสรวงกันก่อน เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆอุบัติเหตุเยอะมาก
เออ
มีมีเรื่องที่พีคๆเยอะเหมือนกันค่ะก็จริงๆเรื่องนี้เราก็คือมันค่อนข้างเรื่องราวค่อนข้างเยอะมากๆค่ะแบบ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าเราควรบวงสรวงกันก่อนจะเริ่มถ่ายทำเพราะมันเป็นเกี่ยวกับผีด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
อืมแต่อันนี้อันนี้อันนี้ก็พูดเป็นอีก part หนึ่งเนาะแต่ถ้า part แบบในภาพยนตร์เรื่องนี้อ่ะ
อืม
มันมันให้เรากลับมาย้อนคิดแหละว่าในแต่ละวันเราทำเต็มที่หรือยัง
อืม
การใช้ชีวิตของเราอย่างเงี้ยบางทีแบบ เราอาจจะคิดว่า ก็ไม่เป็นไรเลยพรุ่งนี้ก็ตื่นขึ้นมาทำใหม่ก็ได้แบบวันนี้วันนี้แบบ
อืม
ทำตัวแย่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยดีก็ได้แต่จริงๆแล้วมัน
อืม ครับ
บางทีแบบแค่วินาทีเดียวเสี้ยววินาทีเดียวทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะอนงเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้รู้ว่าพ่อแม่เขาจะไม่ให้ออกไปจากบ้านเนาะ
อืม ครับ อืม
เขาก็จะไม่ได้อิสระไปทำอะไร
อืม
สิ่งที่เขาอยากทำในชีวิตมีมากมายมากๆพอเขาได้เจอกับคนคนนี้แต่กว่าเขาจะเจอก็คือแปดสิบปีกว่าจะเจอสิ่งที่เรียกว่าความสุขในชีวิตของเขาอ่ะก็คือนานมากๆก็รู้สึกว่าควรจะเก็บเกี่ยวความสุขของในแต่ละวันของตัวเองให้ได้มากที่สุดอ่ะ
อืม อืม ครับ
อืม
อืม คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอ่ะ
ครับ
อ่ะให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยละกันครับ
ภาพยนตร์เรื่องอนงค์ยังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านร้อยล้านไปแล้ว มีผู้คนมากมายนะครับที่ไปดูแล้วก็มีความสุขแล้วก็ออกมาบอกต่อ เพื่อนๆหรือว่าคนในโซเชียลมีเดียว่าเอ้ยไปดูเหอะมันสนุกมากมันแบบมันมีความสุขซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับไปดู
อืม ครับ อืม
แล้วก็อยากให้มีความสุขเหมือนกับเพื่อนๆนะครับในอนาคตเนี่ยหลังจากฉายไปช่วงหลังๆเนี่ยตั๋วก็จะถูกลงก็
อืม
ถ้ามีกำลังก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆจริงๆครับขอบคุณทุกคน
ครับ
ก็มาดูกันเยอะนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ย น่ารักโคตรๆเลยค่ะทุกคน
อืม
ฝากด้วยนะคะ
ครับผมนี่ก็เป็นความน่ารักนะครับผมที่เราคุยกัน
ขอขออนุญาตให้โปแห่ใส่กล้องหน่อย
เดี๋ยวผมมีครับผมมี
เอ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
ผมมีบีฟไปแล้วนี่ผมบีฟเตรียมไว้แล้ว
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่านะครับ
<laughs>
<laughs> ก็เป็นความน่ารักนะครับผมที่เราคุยกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากรายการ Conversation ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยไหนๆมาทั้งทีแล้วก็อยากจะให้โบเนี่ยลาไปแบบอนงค์ให้ดูหน่อย
ได้ลาพร้อมกันกับ
เออ
ได้
ลาพร้อมกันอ่ะ
พี่เอสเลยค่ะ
ผม
หนึ่งสองสามเฮ้
แฮ่ น่ากลัวไหมจ๊ะ
น่ากลัวไหมจ๊ะ
แฮ่ น่ากลัวนะจ๊ะ
น่าอยาก
เอาไอ้ยังเต็ง
<laughs>